ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเป็น คลิปที่2นะครับวันนี้นะครับ ก็ช่วงดึกนะครับ นะครับ ชมพระ รอบดึกนะครับโชว์โต้ลมหนาวนะครับ <laughs> ค่ำคืนนี้นะครับก็ได้นำสมเด็จนะครับ วัดปากน้ำนะครับพระผงของขวัญนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ รุ่น3นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็มีอยู่หลายองค์นะครับรุ่นหนึ่งก็ประมาณ3องค์นะครับ รุ่น3นี่ก็ประมาณสัก4องค์นะครับ ก็ เก็บสะสมไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนี่ เป็นการรวมนะครับ ทั้งรุ่น1และรุ่น3นะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นรุ่น3นะครับก็ไหล่กว้างใหญ่นะครับ อวบนะครับ สำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ สังคติก็จะใหญ่อวบนะครับ นี่นะครับ ขอบข้างก็จะเป็นรอยตัดนะครับเห็นชัดเจนนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับที่ เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากเลยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้า มาแล้วนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ยังติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ลืมไมค์นะครับไมค์ไม่ได้เอาไมค์มานะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเสียงอาจจะเบานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับนะ ก็ให้ดูภาพเอานะครับนะ ก็ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เวลาไม่มีกำหนดตายตัวนะครับแล้วแต่โอกาสและจังหวะนะครับ ก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกล่องนะครับกล่องเดิมเลยทีเดียวนะครับ ผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ นะให้ดูด้านหลังหน่อยนะครับยังไม่ให้ดูด้านหลังเลย นะครับ ขอบข้างมีรอยตัดนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ รุ่นสามนี่ยันจะอยู่ตรงกลางนะครับ จะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับยันจะขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะแคบ ที่ด้านหลังจะกว้างนะครับ แต่รุ่นนี้ครับก็อยู่ตรงกลางนะครับสำหรับพิมพ์ รุ่น3นี้นะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับ ก็มีอยู่หลายองค์ทีเดียวนะครับสำหรับรุ่น3นะประมาณสัก4องค์นะครับ รุ่น1ก็ประมาณ3องค์นะครับ จะมีเคลือบ อยู่ องค์หนึ่งนะครับ2องค์นะครับเคลือบเล็กนะครับ2องค์ครับ เป็น พิมพ์ที่5ซุ้มใหญ่ซุ้มกว้างครับองค์หนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น ซุ้มแคบองค์หนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น1องค์แรกนะครับ ก็ ที่เหลือนั้นก็จะเป็น เนื้อน้ำมันนะครับ แช่น้ำมันองค์หนึ่งองค์เล็กกว่าปกตินะครับองค์นั้น ก็จะประมาณรุ่น1นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูให้เพื่อนชมกันอีกครั้งนึงครับ ลงรวมหลายๆองค์เลยนะครับให้ได้เพื่อนได้ชมกันนะครับว่า องค์ไหนน่า เช่าบูชาองค์ไหนน่าเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวมาลงให้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับไม่แน่นะครับน่าจะเป็นวันหยุดหรือวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันหยุดนะครับก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาว่างน้อยนะครับเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ เข้าเวรกลางคืนนะครับ วันก็อาจจะมีทำคลิปมั่งสักคลิปสองคลิปแล้วก็พักผ่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยทีเดียวนะครับที่คอมเมนต์นะครับ เข้ามานะครับ มีติมีชมนะครับเป็นธรรมดานะครับ ขออย่างเดียวนะครับขอให้สุภาพนะครับเพราะคลิปนี้ทำคลิป ลงช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้นะครับถ้าไม่สุภาพก็ทางช่องเขาก็จะตัดนะครับ เราก็จะโดนแบนนะครับแบนคือไม่ได้อยู่ในช่องนะครับ จะไม่ได้อยู่ในช่องสร้างรายได้นะครับก็จะเป็นคลิปธรรมดาธรรมดานะครับไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับการคอมเมนต์อะไรนะครับก็พยายามให้สุภาพนะครับอย่าคอมเมนต์หยาบนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีติชมเข้ามานะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ จะนำไปปรับปรุงนะครับแก้ไขในโอกาสต่อไปนะครับ ครับสำหรับ วัดปากน้ำนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับ มีอยู่หลายองค์นะครับ พูดคุยกันก่อนนะครับตกลงราคากันให้ได้นะครับ แล้วค่อยว่ากันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับจะไม่ทำยาวเหมือนคลิปอื่นนะครับ ครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เป็นเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ